ออกหน้ากล้องยังไงให้ไม่ตื่นค่ะ มีใครตื่นตอนออกหน้ากล้องไหม จริงๆเนี่ยโค้ชเจอลูกศิษย์หลายคนมากที่แบบไม่รู้ว่ามันกดออกหน้ากล้องไม่ได้ จิ้มไม่ได้ มันไม่พร้อมจริงๆ แต่ใจอ่ะอยากจะออกหน้ากล้องมากๆ วันนี้มาให้เทคนิคว่าออกหน้ากล้องยังไงให้ไม่ตื่นค่ะ ข้อที่หนึ่งตามองเข้าไปที่รูกล้อง ไม่ว่าคนจะมองเราเยอะขนาดไหน ไม่ว่าคนกำลังจ้องเราหรือแบบแอบแบบแอบมองแบบนินทาอะไร ห้ามสนใจ เพราะฉะนั้นข้อแรก ตา มองรูค่ะ ตามองรูเท่านั้นห้ามมองที่อื่น แล้วก็เพ่งจ้องเข้าไปในรูกล้องค่ะ ข้อที่สองค่ะ ห้ามท่องสคริปต์จำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณท่องสคริปต์คุณจะตื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะตื่นเต้นว่าเอ๊ะที่ฉันท่องไว้คืออะไรนะเอ่อที่เอ๊ะต่อจากคำนั้นมันพูดว่าอะไรต่อนะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่องสคริปต์คลิปนั้นไม่ปังล้านเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นท่องได้ไหมคะ
ไม่ได้
ท่องไหมคะ
ไม่ท่อง
จะท่องสคริปต์ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ห้ามท่องเด็ดขาด ถ้าคุณท่องสคริปต์คุณไม่ได้มาจากโค้ชใหม่แน่นอนค่ะ และคุณปฏิเสธไม่ได้ถูกป่าว่าที่คุณชอบที่คุณดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมดูแล้วเพลินจัง เพราะทำไมโค้ชใหม่เป็นธรรมชาติจังใช่ป่ะก่อนเข้ามาอัดคลิปนี้โค้ชมีสคริปต์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
สดไหม
สด
สดสุดๆ นี่คือข้อที่สองห้ามมีสคริปต์ค่ะ ข้อที่สามค่ะ หลายคนเนี่ยจะประหม่าประหม่าแล้วก็จะพูดเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นให้คุณพูดช้าและชัด พูดช้าและชัด การค่อยๆพูด ค่อยๆคิด ค่อยๆเว้นคำ มีช่องว่างบ้าง เว้นคำบ้าง มี dead air บ้าง มันจะทำให้คนที่กำลังฟังเนี่ยรู้สึกว่าฉันฟังเธอทัน เธอไม่ได้ตื่นเต้น ฉันฟังเธอเข้าใจ เพราะฉะนั้นการพูดช้าและชัดทุกถ้อยทุกคำ เคยเรียนไหม แม่กด แม่กบ แม่กล กดกบกด อะไรพวกนี้คือทุกคำที่มันเป็นเสียงปิดคำปิดให้คุณปิดท้ายคำทุกๆคำ ปิดท้ายคำทุกทุกคำ เห็นปะเพราะฉะนั้นการพูดเนี่ย พอเวลาเราค่อยๆปิดคำทุกๆคำอะสมองอะเราจะคิดไปข้างหน้าแล้ว เราเราจะมีเวลาคิดว่าคำต่อไปเราจะพูดว่าอะไร ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ คนดูต่อให้พูดช้าเขาก็ดู คนจะไม่ดูพูดเร็วท่องสคริปต์มาเป๊ะเขาก็ไม่ดูค่ะ เวลาที่คิดไม่ออก หลายคนก็จะมองบน เออ เออพอจะเออให้หุบปาก เออไม่ต้องพูดหุบปาก ห้ามพูดเออ การเออหรือการมองบนหรืออืมมันกำลังแสดงว่าเราอะไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้น เอออือห้ามพูดเด็ดขาด ให้แทนที่เออและอือด้วย ด้วยเลยคะหุบปากซะ เงียบซะนะคะ แค่นี้เราก็จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วการออกหน้ากล้องอ่ะคือการที่เราอ่ะออกมาทำคลิปตอบคำถาม ออกมาทำคลิปเหมือนบอกเพื่อนคนนึงอ่ะเราคุยกับเพื่อนยังไง ออกหน้ากล้องก็พูดแบบนั้น คนในกล้องเขาไม่ใช่คนที่นั่งแล้วกำลังนั่งฟังเลคเชอร์เพราะทุกคนที่นั่งฟังคนเลคเชอร์และคนที่กำลังบรรยายอ่ะท่องสคริปต์ที่อยู่บนสไลด์ คนที่นั่งอยู่ก็จะหลับเห็นไหม <laughs> เพราะฉะนั้นห้ามท่องสคริปต์แล้วเป็นธรรมชาติ ออกมาให้ความรู้เหมือนกับว่าออกมาพูดเหมือนกับว่าฉันเป็นเพื่อนเธอ และนี่คือการออกหน้ากล้องยังไง ไม่ให้ตื่นค่ะ แต่ห้ามหลับนะคะ